อีแม่ได้ผัวใหม่บ่
ค่ะ
บักหลังไปใส่จังหวะเอาบักเวียเฮ็ดผัว
อ้ายไม่ใช่นะ
<laughs> บ่แล้ว
ไม่ใช่ละ
บ่ได้ บ่ได้เอาแท็กซี่นะค่ะ
ไปนั่งเฮียงเมียเร็วๆ
มาเอาไว้หู
ตั้งวันนี้แล้ว
ไปถ่ายรูปคู่อีกแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิเอามือให้ลูกชายเพิ่นถูบ
มันยังตกตารางอยู่
<coughs> สบายดีอีแม่
สวัสดีค่ะ สบายดี อีซีทุกผู้ทุกคนค่ะ
จากประเด็นร้อนผ่าวเรื่องอีแม่สอนกับบักหลัง นะคะ หลายคนก็มุ่งประเด็นไปที่ บักหลังนะไม่มีเงินกินเงินหมดแล้วก็มาพอมาแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีให้เงินแล้วก็ไป <sighs> ฉันเมื่อยเลยเฮ้ย เฮ้ยคอยเมื่อยเลยเฮ้ย เอ็งเมื่อยนะซุมโตเด้เฮ้ยโอ้ย
โอ้มันก็เป็นความจริงดอก
มันเป็นจังซี่เด้อเฮ้ย
ค่ะ
ที่มันเมื่อยนะมันเป็นบ้ามาเฮ้ยโอ้ย ที่มันเมื่อยนะเฮ้ย
บ่ได้ว่ามันหอดมาหิวหยังดอกค่ะ
และกา ที่มันเมื่อยนะมันบ่ได้มีเงินจักบาทนะเฮ้ย
แม่น
อืม
กีบหนึ่งก็บ่ติดธงเงินกีบเลย
เมียมันก็บ่ให้จักดีเลยบ่
บ่ได้ให้
เมียซะใจจืดใจดำแท้
<laughs> จืดกว่าเวนดำก็ว่ามัน
เป็นห่วงผัวหักผัวจังหักแบบใดหักแบบเห็นแก่ตัว ห่วยกูไล่ขาเพิ่นให้เพิ่นไปอยู่น้ำมันเพิ่นผัดบ่ไป
จ้า
ความหีเขี้ยวก็ไปกูว่าไปอยู่เฮือนอยู่น้ำมันผู้
กินดูเบียร์โดดีนะ
น่ะ
วิดีโอ
สิมาหิวมันก็ได้
บอกก็เลยปกขึ้นหิว
พอเขาเงินเลยเพาะ
อืม
เพาะเนี่ย
โดย
อ๋อ
อืม มันเราจะกินลูก
อ่า
บางเวียคือได้ซะ
คุณยายหนูอยากกินน้ำ
<coughs> อืม ดาราของคุณป้านะเงียบซะก่อนคุณป้าว่า ซื้ออยู่เงียบๆคุณป้าแห่งอารมณ์บดี <laughs> อันนี้ผมเองนะคุณป้าคุณป้าอารมณ์ดีตลอดแต่ผมนี่อารมณ์บดี
แม่น
<coughs> หูภายในหลังที่มึงเบิ่งอยู่นะ หืถ่ายรูปคู่กัน เอาเมื่อให้ลูกเบิ่งตี้อยู่เฮือนนะ เอาเมื่อตี้ เมื่อแคนไว้อยู่เสากลางเลยไปส่วนเมียเมื่อ
ฮะ กายไปไกลบ้างกับบ่
อืม
ตุ่มแล้วจ้ะ
ก็เห็น มี เอฟ ซี ผู้หนึ่งคอมเมนต์ว่าไม่เกินห้าวัน
อืม
แม่นอลีหามือ
บ่ได้เกิดอะไรเนี่ยเพิ่นพี่น้องเอ้ย
บ่เรื่องของเรื่องนะเฮาเองนี่นะพี่น้องเอ้ย อีแม่บ่ได้เป็นคนไปไปอันนี้มันได้เฮานี่ บอกให้อีแม่ไปหาบมันเมื่อวานนี่นะอีแม่ไปแม่อีแม่ไปเอาผัวอีแม่ไปอันไปไปบ้าวะ
วัน
ไปบนหั่นเด้
วัน
ฮะ
เสียสอง
ไปบนอยู่พระธาตุโพนพี่น้องเอ้ย
เนี่ย
แต่ก็เรื่องของมันเด้อ ถ้ามันบ่ปฏิบัติกับพระธาตุโพนก็สิจัดการมัน
แม่นบัดนี้
อืม
ก็บ่ปฏิบัติตามความ
นางซ้อนก็สิมาหายน้ำผัวบาดนี่แหละ
โลกออก บ่แม่นโลก
อืม
แค่ยังคือเขาไปโลกหนูอ่ะ
ผิดกันแหละ
บ่
สิปากันอีกแล้วบ่ เอฟ ซี หลายคนก็รำคาญบ่ได้รำคาญแต่ซุนเจ้าข้อยยังมั่นใสเลยอะลีข้อยยังมั่นใสเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องเอ้ยอย่าไปถือสา
แม่น
ผีบ้า
เรื่องของไผของมันพี่น้องเอ้ยประชาประชามันอืม
คนบ้า อย่าไปถือสาหาละเบิ่งคลิปให้ข้อยหา
อืม
เบิ่งโลดเวลาข้อยด่าก็มาด่านำข้อย
อืมซอยกัน
ช่วยกันด่าสองผัวเมียนี่น่ะถ้าบ่เป็นตาสิแตกทั้งผัวทั้งเมีย
แม่น
เมียก็สิธรรมดาบ่หลักๆนะเฮาน่ะมันใส่เมียน่ะมากกว่าเดี๋ยวนี้นะอ้อยอิงอ้อยอิงอิหยังอิหยังก็ย้านแต่ผัวบ่ได้กินผัวผัวเป็นบ้ามันบ่รู้เรื่องรู้ราวนำติเจ้าย้ำอีกเทื่อหนึ่งว่ามันเมือน่ะมันบ่ได้มีเงินจักบาทดอกที่มันไปน่ะบ่ได้มีจักบาทจักกีบมันบ่แม่นดอกว่าเออมันเบิดเงินแล้วมันโง่มา
มันบ่
มันบ่ได้รู้มืออาชีพมันบ่ได้สนใจ
บ่ได้จักเขาอีสังอ้าวเด็กมันยังบ่ได้หัวซ่าอ้าวอ้าว
มันบ่ได้สนใจเงินหรือสิอิหยังน่ะ
อืมมันบ่ได้ห่วงอีสัง
มันบ่ได้ห่วงคุณป้าสิซื้อโลดให้มันแล้วน่ะมันเมื่อวันวันเสาร์ตอนแลงวันเสาร์อีแม่เมื่อส่ง
โดย
ตอนกลางคืนวันเสาร์แต่วันอาทิตย์นะว่าเราสิไปซื้อโลดให้แล้วเพราะว่าคุณป้าโอนเงินมาแล้วตั้งแต่วันเสาร์น่ะหั้นเดะหลายคนยังบ่ทันเข้าใจเพราะว่าเรายังบ่ทันเว้าเดะ
อืมแม่น
เพราะว่าเราบ่เว้าขึ้นมาเรารำคาญเราขี้คร้านขี้คร้านเว้าซึ้งลึงตอนนี้ก็ฤทธิ์ม้ายังบ่ได้เบิดม้าดีดม้าดีดแล้วก็ เอฟ ซี บอกว่าจ่อยผอมน่าสงสารข้อยสงสารข้อยเองพี้ข้อยสิสงสารหัวมันหยังมันอยากตายก็สร้างหัวมันกลัวมันชั่วมันชั่วเองมันเฮ็ดเองมันสร้างเองมันไปสร้างให้มันขนาดพ่อแม่มันเขาเขายังบ่สนใจแล้ว
อืม
แล้วสิสนอิหยังคนของคนบอกบ่ฟังความมีแต่ปล่อยมันตายหั้นแหล้วแต่ขอโทษว่ามันสิตายง่ายง่ายบ่มีทางคนน่ะมันบ่ตายง่ายขนาดนั้น
กินข้าวอยู่บ่
อืม
กินข้าวได้มันบ่เป็นหยังเนาะ
อีหลี
เห็นว่าคนสิตายปลาข้าวปลาน้ำเป็นตาย
ก็นั่นแหละ
งามเลยนี่นะ
มันสิมีเงินมีขี้มีดากอิสัง
อืมบ่ได้มีเงินเป็นทองพอขี้พออาดดอกพี่น้องเอ้ย
เมียก็เห็นแก่โตผัวบ่มีเงินก็ได้ไปปามันหิวตั้งห้ามื้อแล้วก็มาทำท่าเว้าสู่ลูกฟังมาไห้มาร้องเห็นผัวเห็นผัวจ่อยผอมจ่อยผอมตากะสร้างก็สีข้าวไปให้มันกินติหาอยู่หากินไปให้มันกินติสงสารมันก็ได้
ก็สิบ่ให้อยู่ได้พี่น้องเอ้ยกากาบักคำสิให้พยันไปซื้อต้นเสพเขาตื่นไปบ่อนขายก็ใกล้ๆ
ก็ซื้อไปให้มันกินกว่าแนวกินนั่นพูนออกปากซองพูน
อืม ซื้อ
จั่นๆออกไปโลด
ไปกินอะไรมื้อมันไปก็อีเสี่ยวก็ซื้อไปกินอยู่แนวกินน่ะ
ซื้ออิหยัง
เอ็มร้อย
โอ้ยเอ็มร้อยนั่นบ่เอ็มร้อยนั่นบ่มันสิตุ้ยมันสิพี
น่ะ อืม
มันผัวผัวจ่อยผัวผอมก็ได้ ซื้อของอยู่ของกินพู้น อยู่ตลาดพู้น ไปกว่าขี่รถตากแดดไปโลดอย่างงั้นอย่างงั้นถือกระต่าไปให้ลูกเห็นลงจากเรือนหั้นน่ะ
อืม เอาเต็มตานี่บ่
เอาเต็มตา มาแล้วก็มาอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้ากระต่าตั้งไว้คือบ่เก็บอีพ่อ คือบ่เก็บพ่อของกินจะนะบอกสิไปให้บ่าวหลัง
เก็บไปกูจะไปผัวกินจะบำรุงผัวกูบ่
ว่าแนวนี้ อืม ว่าแนวนี้โลด <coughs> บ่แม่นสิเอาแต่น้ำตามาอ้างใส่ลูก มึงหูมั่วอยู่หลังเดี๋ยวนี้
อืม
อืมเมียกระซิบว่าบอกบ่ให้ซึ้งลึงบ่ซึ้งลึงนะดอยฤทธิ์ยามันยังเต็มหัวสมองอยู่ เออ
จอกหนึ่งได้เหมือนอัดไป
น่ะ
จอกหนึ่ง
พูด
เนี่ยเราเขาหยิบเหมือนจอกหนึ่ง
พูน
มันจากนอนยังไม่ชิงลึง
อืม เอานำกัน
เขาไปสื่อ
เมียเฒ่านางง ยังบ่รู้เมื่อซ้ำว่าอิหยังจอกหนึ่ง
ยังจอกหนึ่งนะ
กระท่อมเลย
เนี่ย
โอ้ย จะแม่นสาด
โดย
ตัวเนาะ
มันใส
แม่
โดย
ไปเอาใบนางจืดมาต้มให้มันกินจากหม้อหนึ่งแม่เอ้ย
เออ แม่จะเป็น
แม่
โดย
ใบล่างจืดไปสวนมันก็บ่เซา
เอากินเขาไปสิเนาะเขาน้องมันสิจืดกินเขาเขาน้อง
เออ
มันก็บ่จืดเลย
แต่กูสิบอกมึงบ้านโพนเด้อบ่แม่นเสี่ยวมึงเด้อมื้อวานนี่นะ
บอกให้
ที่มึงไปนะ
ไปยังไปขึ้นบ้านโพนมันซักจิต คำได้พิษจะตาย
มึงบ่อยากลองก็ได้ กับบ้านโพน
พอบอกว่าเขาเจ้านะ
เออ
พอบอกเขาเจ้าบอยจะบิจะแบบ
บ้านโพน
ให้
มื้อวานนี่นะที่มึงไปนะมึงรู้เมื่ออยู่ ที่มึงไปนะบ้านโพนเด้อ
มันพิษจะตาย
มึงรู้ติว่า
เจ้าบอกให้หมูกินเรื่องของ
ฤทธิ์เดชบ้านโพนน่ะส่ำใด
มันพีดก็เป็นบ้าเฮ้ย
หมูนะ ยังว่าบ่เห็นบอกเพิ่นว่าว่านี่หมูขับโจรอ้วนตาดหมูมาเอิ้นก็บ่คัก
คุณป้าบอกว่าอันเพื่อนคุณป้าน่ะเคยมาขอพรอยู่แล้วก็ได้
เออก็ได้มากไปผล
แต่ว่าถ้าผู้ใดอัน
เจ้าก็จะห้า
ถ้ามาบนไว้น่ะถ้าเฮ็ดถ้าเฮ็ดผิดน่ะ ถ้าเฮ็ดผิดน่ะสิเป็นบ้านะ
เป็นบ้าบ่มีบ่อนปัวยังว่า
อืม
เว้าให้ฟังได้แต่ว่านี่คำเจ้าลงไปจิตไปเจ็บ
กับคุณป้าบอกว่าอิหยังเกาะ
มันพิษ
ถ้าอันบักหลังไปทำงานอยู่ไทยนี่ยายสอนสิบ่ตรอมใจบ่ตรอมใจก็ให้นางตายโลดว่า นางตายแล้วก็สิขอความช่วยเหลือจากคุณป้า
หมูอยากกินก็เรื่องของหมูค่ะหมูกินน่ะบ่ให้นางเผา
เป็นตาซัง
บ่เห็นบ่เพิ่นเนี่ยเพาะเนี่ยปู่ว่าว่านี่ว่าหมูเอิ้นก็บ่ให้คาน อันเลี้ยวเห็น
ให้มันนักแน่ผ่านเสียงเว้าบอกผัวนั่น มันบ่ได้เข้าหู
บอกเขาบอกเลยว่านี่ยังไปถือจอกหนึ่งไปเขา
เมียมึงบอกนะมันเข้าหูมึงอยู่บ่ บ่ เมียมึงบอกมึงนะเข้าหูมึงอยู่
เข้า
เข้าแล้วมึงจื้ออยู่ติ อืม ซึ่งลึงค่ะ
บ่ให้เป็น เขายังว่าหมู่กินยังย่างนี่ไว้ ข่อยก็ยังเอิ้นหมอคาน
ผู้เอิ้นหมู่เอิ้นแห่งน้ำลายแตก
อ่า
มันอยาก
ทำพิษกับตาย
อ้วนเอาข้าวละกล้องไม่พอไปแม่ไปร่วมตัวกันอยู่พูนกับลูกแปดเบิ่งดูมันสิร้ายสำนักคนบ้านเฮานั่น
ไป อืม
บ้านสีเขียวเฮาน่ะมาเบิ่ง
ที่กัน ตาย
ย้ำอีกเทื่อหนึ่งเด้อที่มันมาเนี่ยมันบ่ได้หิวหอกหิวเงินหิวหยังดอกมันบ่ได้สนใจดอก
แม่
พวกเจ้าคิดว่าหัวสมองมันมันคิดนำเงินอยู่
มันบ่หัวมันบ่ทนเนาะ
บ่
ตายอ้วนกระด้วน
ขอถามพวกเจ้าเนี่ยพวกเจ้าคิดว่าในหัวสมองมันมันคิดอัน มันมีเรื่องเงินในหัวสมองมันอยู่บ่ซุมเจ้าว่า บ่มีซุมเจ้าคิดผิดแล้วที่ว่าเออมันลบมามันต้องการเงินจังซั่นเฮ้อสำหรับคนอื่นน่ะใช่แต่สำหรับบักนี่น่ะไม่ อืม จริง คันบักอื่นน่ะแม่นคันบักหรั่งน่ะจบ มามาแม่ ไปนั่งเรียงกันคนบ้านสีเขียวฮะกับบ้านลูกแปดอ่ะผู้ใดสิร้ายกว่ากัน นั่น แซ่บตัวล่ะ แม่ครัวกับหูฟูหัวอ่อนฟูคือเก่าพี่น้องเอ้ย
นะเขาเบิดเขาเฮาเบิดเดี๋ยวนี้นะ
เอา
เขาลูกแปะนะย่างแต่เขาเฮาเบิด
จบ